เสร็จแล้วจ้า ลงมือเลยพี่น้อง มาจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพี่น้อง นี่เฮาก็สิ ตำบักหุ่งเนาะจ้ะ ตำบักหุ่งใส่บักกอกจ้ะพี่น้องนี่บักกอก กินผู้เดียวก็ตำบ่หลายหรอกจ้ะตำพอกิน มื้อนี้บ่สับนะจ๊ะขูดเอา แค่นี้ก็กินบ่หมดจ้ะพี่น้อง นี่จ้าเราเตรียมของไว้แล้ว เทิงบักกอกเทิงบักนาวพี่น้องเอ้ย จ้าเดี๋ยวเราไปตำกันเลยจ้ะ โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย นี่จ้าหน้าตา เห็นบ่พี่น้อง อือหือ น้ำลายไหล ซิมก่อนจ้ะขออนุญาตใส่มือซิมเด้อจ้ะ เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง อือหือ ไม่ต้องปรุงยังอีกเลยพี่น้องพอเลย เป๊ะมาก บอกเลยว่าแซ่บ มากอุ้ย แตกทั้งคอ แตกนี่เป็นเรื่อง เท่เลยจ้ะ เผ็ดนี่สุดๆพี่น้องอือหือ เสร็จแล้วจ้า บอกเลยว่า แซ่บมากพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ ได้เวลาละ บ่เว้ามาก ลุยเลยพี่น้อง หิวละ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ยังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะ แซ่บๆจ้า เว้าไปทำได้ไหลไป มาคุยนั่นเนาะจ้ะ กรอบๆอืม ส้มตำล้วนๆพี่น้อง มันไม่แนวอื่น ปลาหมึกก็มีกุ้งก็มี แต่บ่อยากกินพี่น้องอยากกินจำนี่ มะเขืออิหยังเขาเอิ้น มะเขืออิหยังหน่อยๆไล่ๆไหมพี่น้องผู้ใดฮู้ คอมเมนต์มาบอกยายโดนัทเลยเด้อจ้ะ จำชื่อเพิ่นบ่ได้หมู่ให้มาเมื่อวาน กรอบกรอบ ไปกินข้าวบ้านโนเมื่อวาน ผักกะเพราบะเขือให้พร้อม อืม อืม แบบ เป็นคนมักกินนั่น เปลือกบักกอกพี่น้องงั้นหวานดีแซ่บ พริกไงพริกหวาน อืม อืม หวานกรอบ อืม ตอนเช้ากินข้าวกับมัน ทอดหมูไปแล้วเที่ยนึง ตอนนี้บ่ายสาม ข้าวเที่ยงจ้ะ ก็เลยกินแต่ส้มตำนะจ้ะ อืม อืม มักกิน ข้าวมันกรอบ กรอบและหวาน แซ่บ กินก็ส้มตำเข้ากันดี กรอบกรอบ อืม นี่ก็กรอบพี่น้อง มัน กรอบกรอบมันมัน อืม อืม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง กรอบแห้ง หวานจ่วยๆ อืม ช่วงนี้กินเผ็ดทุกมื้อ รู้สึกว่าท้องสิบ่โอเคละ อืม ฟ้าวส่งมาเถิดผู้ใดก็ได้ <laughs> ลองอัดคลิป อืม ได้โดนัทตำหงกับตำแบบบ้านๆเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้อีหยังมากมาย มันแบบพิถีพิถัน ง่ายๆบ้านๆ สำคัญที่รสชาติพี่น้อง แซ่บบ่นัวบ่ อืม สุดยอด เกลือกับหวานหวานพี่น้องกรอบๆหวานหวาน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ได้เลยนะ ต้องกินเรื่องเรา อืม ชอบ แบบอีหลีพี่น้องไม่ได้เว้าเล่น เอาอีหลี ไม่ได้ตัว ตำมะฮุ่งใส่บักกอกสุดยอดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนอีสานเฮาหูดี แซ่บก็ตำใส่บักนาวนี่เทิงใส่เทิงบักนาวเทิงบักกอกโอ้โหสุดยอด รุ่นสองเลย อืม อืม แซ่บคูณสอง อืม มักแห้งพี่น้อง มันกรอบดีอ่ะอืม ก็มักกิน หวาน กรอบแล้วก็หวานพร้อมนะ อืม อร่อยมาก จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัทขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้กันด้วยดีเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายโดนัทให้เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้คุณยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า